Your people is there sitting. This is lamb swine.
นี่เขาทางกลับพ่อถ่ายแล้วเหรอ
นี่ครับถ่าย
ดูวิวสิจ้าดูวิวหน่อยไหมเนี่ยพ่อดู มันก็อยู่ในเนี่ยดูแหงนขึ้นไปเป็นเขาอะนะ เป็นเขาอะนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแม่น้ำเดิม โค้งแม่น้ำโค้งแล้วเขาก็ อะไรนะเสี้ยวจันทร์เนี่ยมันเหมือนเป็นโค้งของแม่น้ำอะ ถ้ำเนี้ย ทั้งหมู่ถ้ำไม่ใช่ถ้ำนี้ หมู่ถ้ำ30ถ้ำเนี่ยมันโค้งเป็นโค้งตามแม่น้ำ น่าจะสายนี่แหละ อากาศไม่ร้อนมากนะมีแดดไม่ร้อนมากเพราะว่าที่นี่พอดีมันหน้าหนาว พ่อจะถ่ายดูตรงนี้หน่อยไหมจ้าด้านนี้วิวนี้ ทั้งบนและล่าง อันนี้ถ้ำสุดท้าย แล้วก็หินแม่น้ำนี่ไม่รู้นะไอ้ที่เขา สกัดหินมาจากถ้ำนี่เขาคงไม่โยนลงแม่น้ำหรอกพ่อว่าปะ หรือว่าเขาขนทิ้งตั้งเป็น 2,000 ปีมาแล้ว
Bye.
ตัว
No. No, I'm not.
หลอกมันมัน พวกมันชอบออกกล้อง พวกแขกมันชอบออกกล้อง
Hello.
อ่ะ No.
Interesting.
Remember?
No, no,
No.
no, no, not bargain.
No koklai bath. How much?
No bargain.
How much?
No.
You know, small help, you know, little, little.
I'm sorry.
Little business. Okay.
No, I told you.
Rupees.
Supper road here, supper road. Fresh cut new one, ma'am.
รู้ด้วยเหรอ
Excuse me.
โอ้
อะไร
ไม่ฝรั่งฝรั่ง
Hello.
Very nice, fresh, nice.
20 rupees
อันนี้เขียว
Okay.
50 for 3.
อันนี้มันจะดิบอยู่
มันดิบใช่ไหมแตงกวา
แตงกวาก็
Here, supper road.
เจ้านี้ดูเหลืองสงสัยจะมันหลายวันมั้งมันเลยเหลือง ฝรั่งขายไง